ในอาณาจักรเทพเจ้าตอนเหนือ มีตระกูลขนาดใหญ่ชื่อว่าตระกูลหยุน ว่ากันว่าตระกูลนี้ได้รับหน้าที่ปกป้องสมบัติลึกลับมาหลายชั่วอายุคน เป็นสมบัติที่มีความสามารถในการปกป้องน่านฟ้า เพื่อชิงสมบัตินั้นกองกำลังปีศาจจึงบุกไปยังตระกูลหยุน ไม่มีใครในตระกูลหยุนนึกถึงการสูญเสียที่กำลังจะเกิดขึ้น ฟึบ ปัก เหอ เออนั่นคือ อ้าหนีแล้ว แต่ลูกธนูนี่ สุบ รายงานท่านประมุข ตอนนี้กองกำลังปีศาจกำลังบุกโจมตีอยู่นอกเมืองขอรับ สมบัติของตระกูลหยุนอยู่ในนั้น คนที่นำมันมาได้ข้าจะตบรางวัลให้เป็นอย่างงามเลย ฟึบ บุ้ม เออเออ ฮึม ฆ่ามัน เจ้าพวกขยะ หลบไปซะ นนั่นมันอะไรนะ ประมุขหยุน ไม่ได้เจอกันมาเป็นพันปี ท่านดูอ่อนแอลงไปเยอะเลยนะ นี่แกคือ